ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ kmm-th กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ใน IG หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะเราก็จะเลื่อนลงมานะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ เปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลยนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันนี้ค่ะ แล้วก็กดที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ Copy ลิงก์มาเลยค่ะ นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้เราก็จะเพิ่ม 1,000 ค่ะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอ่างเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอ่างเปา Wallet เสร็จสิ้นก็ตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอ่างเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเรานะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet และแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะก็จะมีแบบตัวช่วยเหลือแล้วก็แอดไลน์นะคะส่วนตัวช่วยเหลือค่ะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนไปของเราไปได้เลยเนาะหากเพื่อนว่าสนใจนะคะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เนาะก็คือเมนูรับของขวัญฟรีอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะหรือ user เก่านะคะก็สามารถมารับของขวัญจากเมนูตรงนี้นะคะฟรีๆกันได้เลยนะตอนนี้นะคะของขวัญก็จะเป็นฟรีของ TikTok นะคะก็จะมีอยู่3อย่างตรงนี้ก็สามารถใช้กันฟรีๆกันไปได้เลยนะก็จะมีการอัปเดตของขวัญทุกๆ6ชั่วโมงให้เราด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะไปดูยอดวิวคลิป Reels ของเรากันเนาะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะยอดวิวอยู่ที่303วิวนะคะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะจากเดิมมีแค่303วิวเองนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,969 วิวกันแล้วค่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง5นาทีกันเลยนะคะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยค่ะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้เนาะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ